สวัสดีครับวันนี้ได้ปลาช่อนเอ่อบ้านมานะครับปลาช่อนนานะครับสองตัวนะครับ ไซส์โลกว่านะครับ จะมาต้มยำปลาช่อนกินนะครับน้ำใสนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ้านๆด้วยนะครับผม นี่นะครับก็ทำเสร็จแล้วนะครับล้างน้ำเกลือนะครับ ไม่คาวนะครับล้าง น้ำเกลือนะครับ คลุกๆให้ ทั่วนะครับแล้วก็ กันคาวนะครับ เขาบอกว่า กินปลาน้ำจืดคาวไม่ใช่นะไม่จริงนะครับถ้าต้องล้างดีๆนะครับล้างน้ำเกลือนะครับล้างน้ำหลายๆรอบนะครับ สี่ถึงห้า รอบนะครับ ก็จะไม่คาวนะครับอร่อยมากนะครับ ไม่มีคาวนะครับถ้าทำดีๆนะครับปลาน้ำจืดนะครับอร่อยมากเป็นปลาที่อร่อยที่สุดนะครับ เนื้อหวานเลยนะครับปลาช่อนสดๆนะครับ ผมก็ทำแบบนี้ครับล้างน้ำเกลือนะครับหลายๆรอบนะครับ ไม่มีคาวนะครับ ดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สุดท้ายครับ พอล้างเสร็จแล้วเนื้อปลาจะขาวมากนะครับ ล้างเมือกออกนะครับกันขาวนะครับนี่นะครับเนื้อปลานะครับขาว ขาวโบ๊ะเลยครับนี่เตรียมรอต้มยำได้เลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ จานเบียร์นะครับ ผู้ก่อไฟนะครับ นะครับ จุดไฟเตาบ้านๆนะครับเตาถ่านนี่นะครับ เชื้อเพลิงง่ายๆครับเศษไม้กับยางในรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ นิดเดียวก็ติดแล้วนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับเห็นไหมครับง่ายๆครับท่านผู้ชมง่ายมากนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะครับจุดไฟนะครับไม่ต้องพิถีพิถันครับจุดง่ายๆนะครับเหมือนบ้านเราจุดบ้านๆเลยนะครับ แล้วก็รอใส่ถ่านแล้วก็ รอน้ำเดือดนะครับ นี่ พอน้ำเดือดใส่แล้วก็ใส่เครื่องไปเลยครับมีอะไรก็ใส่นั้นเครื่องไม่ครบด้วยนะครับ อะไรในครัวก็ใส่ไปครับพริกตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะครับข่าแค่นั้นพอครับส่วน หอมแดงไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ รอน้ำเดือดอีกครั้งก็ใส่ปลานะครับตอนใส่ปลาตอนน้ำเดือดนี่นะครับดูนะครับ ต้องใส่แบบนี้นะครับน้ำเดือดจะไม่มีคาวนะครับใส่ลงไปนะครับ นี่ครับใส่ ลงไปเลยนะครับเต็มหม้อเลยครับ ใส่แล้วก็ไม่ต้องคนไม่ต้องทำอะไรครับปิดฝานะครับ นี่นะครับรอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ใส่เครื่องพร้อมไปเลยนะครับ นี่นะครับ สูตรบ้านนะครับใส่เครื่องพร้อมไปเลยนะครับ น้ำเดือดได้ที่นะครับ นี่ใส่ผักชีนะครับ ใส่ไปเลยครับผักชีครับ จบนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยวันนี้ครับมื้อนี้ครับ อ่ามาตักนะครับ นี่นะครับ ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับปลาช่อนนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากนะครับปลาช่อน นาปลาช่อนบ้านนะครับ ธรรมชาติเลยครับ เทน้ำไปเลยครับ นี่ครับเทน้ำให้เห็นเลยครับนี่ ว่าร้อนว่าแซ่บขนาดไหนครับ ครับมากินกันเลยนะครับ ปลาช่อนร้อนๆนะครับกับข้าวร้อนๆนะครับ นี่นะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับ กินกับข้าวเย็นนะครับ นี่ครับอร่อยมากนะครับ เนื้อหวานนะครับ ข้าวร้อนน้ำก็ร้อนนะครับโอ้น้ำซุปร้อนมากนะครับไอ้ที่ใส่หัวไม่ใช่นะครับร้อนนะครับอร่อยครับแต่ร้อนนะครับ นี่ครับ อร่อยนะครับแต่มันร้อนมากนะครับ นี่ครับ สดน้ำนะครับ อร่อยจริงครับ นี่ครับนี่ ชามโตเลยครับ ครับรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ